ค่ะ มีอะไรอีกจากการเมืองระดับชาติมาสู่การเมืองระดับท้องถิ่นกันหน่อยก็แล้วกันนะคะ
ไปต่อกันเลยนะครับ
กับการเลือกตั้งซ่อมนายกอบจ.จังหวัดปทุมธานีนะคะ
อา
ก็ต้องเลือกตั้งใหม่ใน 30 วันนะคะ เมื่อวานคุณแสวงบุญมีเลขาธิการกกต.เปิดเผยกรณีที่ที่ประชุมกกต.มีมติให้มีการจัดการเลือกนายกอบจ.ปทุมธานีใหม่ ก็คือเป็นการให้ใบเหลืองคุณชาญพงเพชรนะคะ ที่ชนะการเลือกตั้ง โดยที่ประชุมกกต.ก็มีมติเห็นชอบ ให้มีการเลือกใหม่ใน 30 วันนับตั้งแต่กกต.มีคำสั่งให้มีการเลือกตั้งใหม่ และเห็นชอบประกาศให้ ย่นระยะเวลาและงดเว้นการดำเนินการเกี่ยวกับการเลือกตั้งบางประการ เช่นย่นเวลาในการแต่งตั้งกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้ง เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเรื่องแต่งตั้งอะไรเงี้ย ก็คือย่นเวลาไปนะคะ โดยเพื่อให้ทันต่อเวลาในการจัดการเลือกตั้งที่จะต้องจัดภายใน 30 วันนะคะ โดยการกำหนดวันเลือกตั้งใหม่ จะเป็นหน้าที่และก็อำนาจของผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะ นักข่าวก็ถามถึงเรื่องของข้อกล่าวหาเรื่องของการจัดเลี้ยงที่ทำให้คุณชาญได้ใบเหลืองอะค่ะ คุณแสวงก็บอกว่าหลักการของใบเหลืองเป็นกรณีที่กกต.พบว่าพยานหลักฐานอันควรเชื่อว่ามีการกระทำที่ทำให้การเลือกตั้งนั้นไม่สุจริตเที่ยงธรรม ผู้สมัครได้รับประโยชน์ แต่ความผิดตามการกระทำนั้นไม่ถึงตัวผู้สมัคร นะ
อืม
อันนี้เลยต้องเป็นใบเหลือง ก็คือให้สั่งการเลือกตั้งใหม่ โดยใบเหลือง ก่อนการประกาศรับรองผล ก็จะใช้ผู้สมัครชุดเดิมทั้งหมด ลงเลือกตั้งนะคะ
อืม
ค่ะ
อันนี้แปลว่าอะไร มีความผิดแต่การกระทำไม่ถึงตัวผู้สมัครคือมีการจัดเลี้ยงจริงแต่ว่า ไม่มีหลักฐานว่าคุณชาญเป็นคนจัดเลี้ยงนะแต่ว่าทีมงานน่ะเครือข่ายของคุณชาญเนี่ยจัดเลี้ยงก็เป็นที่รู้กัน
สาวไปไม่ถึง ค่ะ ค่ะ
ปัญหาคือมีคนถามว่ากกต เขาไม่ได้เพิ่งมาเลี้ยงกันวันสองวันเนี่ยแล้วงานจัดเลี้ยงโต๊ะจีนน่ะคุณนันทิยา จัดเลี้ยงช่วงเลือกตั้งเนี่ยมันไม่ใช่เลี้ยงกันแบบเฮ้ยเดี๋ยวเราไปกินข้าวกัน3คนนะ
โอ้โฮโต๊ะจีนเด้อเออ
ไม่ใช่นะ มันต้องแสดง power แสดงพลังขนหัวคะแนนมานะขนประธานชุมชนอะไรกันมารู้กันทั้งบางอะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วกกตเพิ่งมารู้เหรอหรือว่ายังไงหรือว่ารู้แล้วแต่ว่าผ่านกระบวนการสอบสวน ทวนความ อะไรยังไง นะ
อืมๆ
นี่แหละแต่พอทำงานช้าปุ๊บเนี่ยมันก็ เลยต้องเสียเงินเลือกตั้งใหม่อะเสียเวลาเลือกตั้งใหม่อะ
ค่ะ ค่ะ
เออนะแต่ว่าเอาแหละก็ เมื่อวานนี้ก็มีคนประกาศรอบนี้จะได้ไปช่วยอย่างเต็มตัวแล้วนะไปช่วยอาแจ๊สอย่างเต็มตัวแล้วนะ
อ๋ออ๋อค่ะค่ะ
วันอยู่บำรุงอะ หลังจากรอบที่แล้วเนี่ยยังไม่ได้ไปช่วยอะไรเลยนะเพราะพรรคสนับสนุนคุณชาญใช่ไหมแต่ว่าด้วยสายสัมพันธ์น่ะอาแจ๊สกับพ่อนะกับพ่อเฉลิมเนี่ยนะโอ้โฮรักใคร่กันมาตั้งแต่ผมเป็นเด็กๆเขาปิดหีบผมก็ไปให้กำลังใจอะมันโอ้โฮโดนเล่นงานเห็นไหม เป็นประเด็นออกมาเลยตอนนี้เต็มที่เลยนะวันอยู่บำรุงบอกรอบนี้จะได้ช่วยอาแจ๊สหาเสียงเต็มที่เลยนะตั้งแต่ช่วงอันนี้เลือกตั้งเลยซึ่งตอนนี้เนี่ยคนก็มองว่าถ้าเลือกแบบนี้เนี่ยคุณคำรณวิทย์น่าจะได้เปรียบแล้ว นะเพราะว่าคุณชาญเนี่ย
อืม
ยังไม่นับไอ้เรื่องที่ค้างคานะที่เป็นประเด็นข้อกฎหมายว่า ไอ้เรื่องทุจริตอะจัดซื้ออะนะจะต้องถูกถอดถอนหรือไม่อย่างไรเนี่ยนะกับอันนี้พอจัดเลี้ยงปุ๊บเลือกไปก็เท่านั้นอย่างงู้นอย่างนี้เนี่ยนะก็ ราคาต่อรองก็พลิกมาทางบิ๊กแจ๊สและต้องดูว่าทางเพื่อไทยเนี่ยเขาจะใช้ กลยุทธ์ยังไง ในความเป็นรัฐบาลที่จะไป ช่วยหาเสียงตรงนี้นะครับ
ค่ะซึ่งทางบิ๊กแจ๊สเองเนี่ยนะคะก็บอกว่าขอบคุณกกต.ที่ยังมีจุดแข็งและก็ยังให้ความเป็นธรรมมีมติออกมาเป็นการให้ใบเหลืองนะคะตามกติกาก็คงเลือกใหม่ การตามกติกาก็เดี๋ยวก็คงมีการกำหนดว่าจะเป็นวันไหนซึ่งที่ผ่านมาตนเองคิดว่าพี่น้องประชาชนคงทราบว่าที่ผ่านมาเกิดอะไรขึ้น สำหรับตัวเองไม่ได้กังวลใจอะไรตอนนี้น้ำมาแล้วนะคะทางเหนือมาแล้วแล้วก็ปทุมธานีก็ต้องเป็นพื้นที่รองรับน้ำแน่ๆล่ะแต่ที่ผ่านมายังไม่มีการเตรียมการว่าจะป้องกันอย่างไร
อืม
ตนเองพูดเสมอว่าให้ความสำคัญกับเรื่องเหตุการณ์ที่คนเดือดร้อนเกิดขึ้นเฉพาะหน้าต้องแก้ปัญหาไวแล้วก็บอกว่าถึงตอนนี้ตนเองไม่ได้เป็นนายกแต่ก็มีการประสานงานกับจังหวัดอื่นๆที่ลาออกมาพร้อมๆกันเพื่อที่จะดูเรื่องสถานการณ์น้ำเนี่ยนะคะนักข่าวก็ถามว่ามั่นใจไหมหนักใจไหมในการเลือกตั้งครั้งนี้บิ๊กแจ๊สก็บอกว่าการแข่งขันทุกอย่างต้องหนักใจทั้งนั้นแหละอยู่ที่ประชาชนแต่หนักใจมากกว่าเนี่ยคือเรื่องของน้ำแหมคือแบบ
อืม
ทุกคำเนี่ยนะ
แม
มันก็
่
มีคะแนนอยู่ในนั้นด้วยอะทุกคำที่พูดอะมันมีคะแนนแทรกอยู่ด้วยอะ
เออ หยุด หยุดหน่อยพระเอกมาต้องแบบว่าหยุดหน่อยพระเอกมา <laughs>
<chuckles> เออ คือเลือกก็เลือกไปตามกระบวนการแหละเราก็หนักใจแหละการแข่งขันเนี่ยแต่ตอนนี้สิ่งที่เราห่วงที่สุดเนี่ยคือเรื่องของน้ำถึงแม้ผมจะไม่ได้เป็นนายกตอนนี้ผมก็มีการประสานคุยเรื่องน้ำมาตลอดนี่เห็นไหมคะแนนมาปัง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 เลยนะ
เออนะ เออๆๆ อืมนะ <chuckles> คะแนนมาก่อนน้ำมาอีกนะ
<laughs> เออ <chuckles>
เอออาๆ
ค่ะ
ต้องดูแต่ว่าอันนี้ก็น่าสนใจเพราะว่า ถ้าเกิดบิ๊กแจ๊สชนะ คือเอาละก็ด้านหนึ่งก็เป็นเรื่องคนปทุมเขาเลือกกันแต่อีกด้านหนึ่งเนี่ยในการเมืองภาพใหญ่เนี่ยแหมมันก็ นะนายใหญ่นี่ก็เสียเหลี่ยมพอสมควรนะ เออ เสียเหลี่ยมพอสมควรเลยว่าถ้าเกิดคุณชาญแพ้รอบนี้แล้วบิ๊กแจ๊สชนะเนี่ยนะ ปิดทำทุกวิถีทางแล้วเนี่ยยังเอาไม่ลงเลยเนี่ยนะเออ
อืม
นะครับ
ค่ะ
อะ
ค่ะ
นะอันนี้การเมืองท้องถิ่นนะ เดี๋ยววันที่1กันยายนเนี่ยวันที่1เนี่ยที่ราชบุรีเขาจะลงคะแนนเลือกนายกอบจกันนะก็
ค่ะ
พรรคประชาชนเนี่ยเขาก็ส่งผู้สมัครลง นะเพราะว่าโอ้ทั้งหัวหน้าเท้งทั้ง นายกคนที่ 30.5 นะ ก็ไปช่วยหาเสียง คุณพิธาเขาก็ไปนายกคนที่ 30.5 คือเกือบได้เป็น
30.5
29.5 29.5 29.5 ไม่ใช่ 30.5 นะก็ขนพลพรรคไปช่วยกันนะหาเสียงกันแต่ไม่รู้จะออกมายังไงนะก็รอดูคะแนนจากคนราชบุรีว่าจะเลือกใครก็แข่งกับคุณอะไรนามสกุลนิติกาญจนาก็เป็นกลุ่มฐานการเมืองท้องถิ่นที่แข็งแรงอยู่พอสมควรนะครับ